สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน ท่านได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้า อยู่ในสวรรค์กับพระองค์แล้ว และจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนิรันดร์ พระเจ้าได้สัญญา สาบาน และค้ำประกันด้วยพระองค์เอง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมอยู่ในพระคริสต์เช่นกัน เมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริง คือข่าวประเสริฐแห่งความรอดของท่าน เมื่อท่านเชื่อ ก็ทรงประทับตราท่านไว้ในพระองค์ด้วยดวงตรา คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสัญญาไว้ ผู้เป็นมัดจำค้ำประกันว่าเราจะได้รับกรรมสิทธิ์ของเรา จนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่ อันเป็นการสรรเสริญพระเกียรติสิริของพระองค์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ หก ข้อที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ได้บอกว่า ดังนั้นพระเจ้าได้ประทานให้เราทั้งจากคำสัญญาและคำสาบานที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะพูดโกหก ด้วยเหตุนี้พวกเราที่ได้หนีมาพึ่งในพระองค์ จึงมีกำลังและมีกำลังใจอย่างเข้มแข็งที่จะยึดมั่นในความหวังที่อยู่เบื้องหน้าเรา ความหวังและความมั่นใจของเรานี้ เป็นเหมือนสมอเรือที่มั่นคงและติดแน่นในความคิดจิตใจ และความหวังนี้ได้นำพาเราเข้าไปสู่หลังม่าน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสวรรค์ คืออภิสุทธิสถาน ซึ่งเป็นสถานที่ทรงสถิตของพระเจ้า ที่ซึ่งพระเยซูผู้ได้เสด็จนำหน้าเราส่งเข้าไปก่อนแล้วเพื่อเรา พระองค์จึงได้เป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบของเมลคีเซเดก ถ้าเราหยั่งรากของหลักคือสมอของความคิดจิตใจลงไปในความหวังอันแท้จริงที่พระเจ้าสัญญาและสาบานและค้ำประกันไว้ คือการได้อยู่ในสวรรคสถานกับพระองค์ การบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระองค์ การได้อยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในสวรรคสถานในโลกฝ่ายวิญญาณเรียบร้อยแล้ว และจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป พระเจ้าสถิตอยู่กับเราแล้ว และจะอยู่ตลอดไป พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ความคิดจิตใจของเราก็จะมั่นคง ไม่หวั่นไหว โคลงเคลง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก นานานับประการ ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ พระเจ้าอวยพระพรครับ